สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง PLODNEE นะครับ วันนี้ก็มีข่าวคราวทางสังคมนะครับนำมาแชร์กับทุกท่านได้รับทราบกันนะครับ ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดนะครับ แจ้ง2ข้อหาหนักป้าเเต๋นรู้เห็นคดีน้องชมพู่สองผัวเมียเผยพร้อมสู้คดีไม่กังวลอะไร แจ้ง2ข้อหาหนักป้าเเต๋นรู้เห็นคดีน้องชมพู่ สองผัวเมียเผยพร้อมสู้คดีไม่ได้กังวลอะไรนะครับ หลังจากที่เมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาตำรวจได้เชิญนายชัยพลวิภาหรือลุงพล ไปรับทราบข้อกล่าวหาเพิ่มเติมในข้อหา เจตนาฆ่าในคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ไปแล้วนั้นและเมื่อวันที่ 2 กันยายนทางอัยการพิจารณาคดีแล้วเห็นว่า คดีนี้ปรากฏพยานหลักฐานและพฤติการทั้งหลายในสำนวนการสอบสวนโดยมีเหตุอันควรเชื่อได้ว่านางสาวสมพรหรือป้าเเต๋นลาโพได้ร่วมกระทำความผิดกับผู้ต้องหาโดยร่วมกันกระทำการใดๆแก่ศพของน้องชมพู่หรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้นในประการน่าจะทำให้เกิดการชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไปตามปวิอาญาม150ผู้ใดกระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้นในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป เว้นแต่จำเป็นต้องกระทำเพื่อป้องกันอันตรายแก่อนามัยของประชาชนหรือเพื่อประโยชน์สาธารณะอย่างอื่น ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ 6 เดือนถึง 2 ปีหรือปรับตั้งแต่ 10,000 ถึง 40,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ถ้าการกระทำผิดตามวรรคหนึ่งเป็นการกระทำโดยทุจริตหรือเพื่ออำพรางคดีผู้กระทำต้องระวังโทษเป็น2เท่าของโทษที่กำหนดไว้สำหรับความผิดนั้น นอกจากนี้ยังถูกแจ้งข้อหาตรามาตรา 83 ประมวลกฎหมายอาญาซึ่งบัญญัติว่าในกรณีความผิดใดเกิดขึ้นโดยการกระทำของบุคคลตั้งแต่2คนขึ้นไปผู้ที่ได้ร่วมกระทำความผิดด้วยกันนั้นเป็นตัวการต้องระวังโทษตามกฎหมายกำหนดไว้สำหรับความผิดนั้นโดยให้ส่งเอกสารหลักฐานภายในวันที่ 7 กันยายนที่จะถึงนี้นะครับก็โดนทั้งสองคนนะครับคดีน้องชมพู่เสียชีวิต อัยการก็แจ้งข้อหาทั้งคู่นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับจะได้รับทราบข้อมูลข่าวสารนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับและพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ